สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์ต่อไปคลิปที่สี่นะครับ
บริสุทธิ์ มาลอยกระทงเพื่อขอขมากรรมบัดนี้
คลิปที่สี่บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าขายของนะครับ
โยมที่มานะ ได้กระทงแล้วโยมตั้งจิตอธิษฐานให้ดีตั้งจิตอธิษฐานให้ดีว่า
งานลอยกระทงนะครับ
วันนี้ขอขมากรรม กับพระแม่คงคา วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่สิบห้า
ร้านแมลงทอด
เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช
ไข่ทรงเครื่อง
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่เราจะสามารถขอขมากรรมกับพระแม่คงคาโดยมีกระทง
เคฟญี่ปุ่นนะครับ
กระทงแต่ละอัน แสกสรรด้วยบุญบารมีของคณะ พระสงฆ์สามเณร ทายกทายิกา วัดเทพลีลาที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการจัดทำกระทง
เดี๋ยวอากาศจะไหลนะครับ
ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา วันนี้จึงมาเป็นกระทงอันล้ำค่าสวยงามเพื่อให้โยมมาจับจองถือเอาไปขอขมากรรมต่อพระแม่คงคา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูกชิ้นปลา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เยาวราชนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมะทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต ข้าแต่พระแม่คงคา ลูกขอวันทาด้วยประทีปกระทง องค์พระแม่คงคา มีความเมตตาต่อลูกสูงส่ง คือสายน้ำในกายสามส่วนที่มั่นคง
น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ
กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนานพระแม่คงคากำเนิดจากฟ้า
โรตีสายไหม
โปรยปลายลงมาเป็นกระแสทาน
ชุดเล็กสามห้าชุดกลางหกสิบชุดใหญ่ร้อยยี่สิบครับ
พระแม่คงคา ได้เสด็จมา เกิดเป็นสายน้ำอันล้ำค่า หลายนามขนานว่าปิงวังยมนาค และคลองแสนแสบเจ้าพญาท่าจีน ตาปีนครชัยศรี โขงชีมูลละหาร ห้วยหนองทองบึง คลองแสนแสบแห่งนี้จนถึงแก่งกว้านน้ำได้บาดาลอีกทั้งประปา เราบรรดาลูกหลานทั้งหลาย เดินทางมาค้าขายสำเร็จกิจจา คมนาคมน้ำมาน้ำมากินใช้ได้ดังอารมณ์ยามร้อนก็ใช้ประพรมชื่น ชุ่มชื่นกายใจชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้นสะอาดสดใส
ปลาส้มทอดยี่สิบห้าบาทนะครับ
ผุดผ่องพราวพร่างและเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้สกปรกโสมมน้ำเสียเรือเรือนชานซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถมไหลลงคงคาธาราระทม
ก๋วยจั๊บยกสดนะครับ
สารพิษสะสม เน่าคลังฟุ้งเน่าคลุ้ง เน่าคลุ้งฟุ้งไป วันนี้วันเพ็ญ เดือนเด่นพระจันทร์ลอยเด่น เป็นสุภสมัย เหล่าบรรดาผู้ข้าทั้งหลาย ขอน้อมกระทงสาย กระทงที่เป็น ใบตองสวยสดกระทงที่ทำด้วย
ลูกชุบลูกละสองบาท
วัสดุที่ย่อยสลาย
กล่องละยี่สิบนะครับ
ด้วยแม่น้ำคงคานี้พร้อมทั้งธูปเทียนและจิตใจวนเวียนขอพระมาลากรรมกับพระแม่คงคาอย่าได้โกธาอย่าได้เป็นโทษประสงค์จงใจน้อม น้อมอโห สิกรรม นะอโหสิกรรม โมอโหสิกรรมพุทธอโหสิกรรม อาอโหสิกรรม ยะอโหสิกรรมขออโหสิกรรมด้วยนะโมพุทธายะพุทธังประเสริฐเปิดคุณธัมมังประเสริฐเปิดบารมีสังฆังประเสริฐเปิดโลกเปิดชาติเปิดศาสนา
ไข่ปลาทอดทะเลน้อยนะครับ
เปิดบารมีบุญให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเต็มฝ่ามือทั้งสองข้างไม่ขาดสาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ขออโหสิกรรมต่อพระแม่คงคา ผ่านสายน้ำคลองแสนแสบ
พอสุกแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
ด้วยการมาบูชากระทงของวัดเทพลีลาไปบูชากระทงของวัดเทพลีลาแล้วก็มารับ มารับสายข้อมือได้สายสิญจน์ของ
รุ่งนภาไส้กรอกอีสานนะครับ
ครูบา ที่จะได้น้อมให้เป็นมงคลอุดมเลิศให้เบิกฟ้าหน้าถูกหวยโมถูกหวยพุทธถูกหวยทาถูกหวยยะถูกหวยให้ร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะ ต้นผ้าป่าวันนี้เป็นผ้าป่าเที่ยงคืนเป็นผ้าป่าลอยฟ้าเป็นผ้าป่าแห่งความสามัคคี
ทาโกยากิ
โยมก็บูชา
แซลมอนสาหร่ายปูอัด
บูชาตามกำลังศรัทธาสเปพุทธาสเปธรรมาสเปสังฆาวรสเปกานันจยาหรังอรหันตานันจเตเจนะ
ชีสกุ้งปลาหมึก ชิ้นละห้าบาทนะครับ ชูชิสิบบาท
รักขันกันทามิสัพพโส ให้คนรวยถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะ วาระนี้ โยมอธิษฐานกระทงให้ดีน้อมจิตบูชา
ส้มปั่นปูนหวาน
ในบารมีธรรมในบารมีธรรมมาเร็วๆมาเข้ามาอ่าเอามาบูชากระทงก็ดีมารับได้
ส้มปั่นเกล็ดหิมะนะครับ
มารับได้ มารับได้สายสิญจน์มารับได้สายสิญจน์จริงๆต้องปลูกให้นะ เออ เดี๋ยว ปลูกได้
ร้านยำนะครับ
แขนซ้าย โยมยกขึ้นนะ ยกแขนขึ้นพุทธังประเสริฐเปิดบุญธรรมังประเสริฐเปิดบารมีสังฆังประเสริฐเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีบุญให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเต็มฝ่ามือทั้งสองข้างไม่ขาดสาย
ร้านนี้มีแต่เค้กนะครับ
นะถูกหวยโมถูกหวยพุทธถูกหวย
ขายเค้กอย่างเดียวนะครับ
ทาถูกหวยยะถูกหวยถูกหวยด้วยนะโมพุทธายะสัพเพพุทธา
กล่องละสามห้าสามกล่องร้อย
สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปเจกานันเจยังวรังอรหันตานันจเตเจนะ
เค้กกระปุกก็มีนะครับยี่สิบห้าบาท
รักขันพันธามิสัพพโส อาโยมานะใครที่บูชาพระป่าแล้วมารับมาผูกข้อมือสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปเจกานันเจยังวรังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสัพพโส
เยลลี่นะครับ
เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวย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 เฮงเฮงนะ โยมที่ บูชากระทงแล้วก่อนจะไปลอยกระทงก็เอากระทงมาอธิษฐานผูกข้อมือลงมา ยกขึ้นสูงสูงยกเออ
เกตตี้เสร็จแล้วนะครับ คลิปที่ห้านะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมด้วยนะครับ
พุทธังประเสริฐเปิดบุญธรรมังประเสริฐเปิดบารมีสังฆังประเสริฐเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีบุญโน้ใครที่ใครผูกให้
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ไปมาหลายที่นี่เขาเรียกว่าสายบุญจริงๆพุทธังประเสริฐเปิดบุญธรรมัง
ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ